อ่าอันนี้เป็นเอ่อรีวิวทีมลงเนโค บี สิบ เอ่อ บี สิบ ตัวอะไรเนาะ นะลืม จะใช้แพนด้า แพนด้าไฟก็เป็น เฮลิคอปเตอร์ ตัดมันบ้าลงเรดาร์ แล้วก็โจ๊กลมใช้ตัวนี้ มีอะไรแต่ทั่วไปเล็กเบดเอ้ใช่ดิฟาเทา สายกาก แล้วก็อนุวิแสง ตัวทีเด็ด อ่าเอ็กวิวก็สแตทประมาณนี้ แล้วก็อ่าเจมมี่อัลตี้มืด ใส่ X ทุกตัว แล้วก็เอลมืด แต่บ้านบ้านบ้านนอกบ้านนอกจริง อ่าเอาไว้ยิง อ่ะโอเคไปดูกัน เวลาก็จะราวๆเอ่อ นาทีห้าสิบสองนาทีประมาณนี้ไม่เกิน ก็จะเลทบ้างนิดหน่อย คือจะได้ไวๆมันก็มันจะไปช้าห้องบอสมันจะเก็บลูกน้องไวก็จริง เอาหมวยน้ำลง มันก็ยังไวไม่พอ คืออยากปั้นพวกลิชพวกอะไรแต่ไม่ชอบส่วนตัวไม่ชอบไง มันมันไม่เท่ เลยกินหมด <coughs> จริงถ้ากดที่ลิชเลยก็จะไวหน่อยนี่เราปล่อยปล่อยออโต้ไปดู คือมันจะมีมีท่าแสงมาตัวหนึ่งมาแทงลิช เอ่อห้องเนี้ย คือมันจะไม่ค่อยมีใครตาย ส่วนใหญ่ที่ตายคือเกาะแตกก็ไอ้โจ๊กที่สาดสะท้อนเลือดน้อยจะตายก่อน เสียเวลาประมาณ แต่แต่ก็ไม่ค่อยตายหรอก ช้าเลยสองนาทีกว่า โอเคประมาณนี้นะฮะ